เรื่องโดรนที่สนามบินสุวรรณภูมินี่ยังเป็นเรื่องที่กำลังมีการพูดถึงกันเยอะเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะว่าเอ๊ะมันมายังไงและทำไมมันมาใกล้สนามบินคือย้อนภาพกลับไปคือเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมฮะที่ชาวบ้านเห็นโดรนหลายลำ
ค่ะ อืม
สนามบินที่ว่าคือสุวรรณภูมิ
ใช่
และเอาจริงคุณผู้ชมว่าแสงดาวไหม เนี่ยอย่างเงี้ยใช่แสงดาวไหมหลายคนบอกไม่น่าจะใช่ดวงดาว
อืม
<coughs> มันคือเรื่องความมั่นคงถูกไหมฮะ
ใช่
แล้วอยู่ๆมันบินเข้ามาติดสุวรรณภูมิเลยคำถามคือมันมายังไงคือล่าสุดเนี่ย วันนี้ คือวันที่ยี่สิบสองใช่ไหมเห็นบอกว่าที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะฮะสถานีตำรวจท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและความมั่นคงเรียกประชุมครับโดยคุณกิติพงศ์กิติขจรผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิพูดถึงเรื่องโดรนที่มาบินอยู่แถวสนามบินสุวรรณภูมิส่งตำรวจเข้าไปตรวจสอบหลังจากการประชุมแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าตำรวจภูธรภาคหนึ่งก็เดินทางมาร่วมประชุมกับกองทัพอากาศนะฮะเพื่อจะคือถ้ามันมีการบังคับโดรนมันไม่น่าจะบังคับที่เขมร
สอง ค่ะ อืม
มันอาจจะต้องบังคับแถวแถวใกล้สนามบินเพราะฉะนั้นตำรวจภาคหนึ่งก็จะมีส่วนในการแกะรอยฮะเห็นบอกว่าคืนที่สองยังพบว่าโดรนบินขึ้นมาอีกครั้ง
ค่ะ
แต่จำนวนน้อยกว่าวันแรก และเป็นที่โชคดีที่วันที่สองเราได้มีกำลังเสริมจากกองทัพบกจึงเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าเรามีหน่วยงานความมั่นคงทั้งหมดสามหน่วยกองทัพบกกองทัพอากาศและตำรวจจะเข้ามามอนิเตอร์โดรน ขนาดเรามีสามหน่วยตอนนี้เรายังไม่ได้คำตอบเลยนะฮะมันมาจากไหนเพราะล่าสุดวันนี้จากการเรียกประชุมเนี่ยแน่นอนที่สุดมันคือเรื่องความมั่นคงแล้วเดี๋ยวขอฟังเสียงผอ.ท่าอากาศยานหน่อยใช่ไหม
ค่ะ
กำลังแกะรอยนะฮะว่าโดรนนี้มันบินมาจากไหนฮะ
เราทราบนะครับว่ามีเหตุโดรนจำนวนหนึ่งเข้ามาในเขตพื้นที่ใกล้เคียงกับสนามบินสุวรรณภูมิ หน่วยงานสุวรรณภูมิที่อยู่ในด้านของการรักษาความปลอดภัยเมื่อทราบก็ได้ประสานไปที่ของสภ.สุวรรณภูมิเป็นที่แรกนะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ รีบส่งกำลังออกไปตรวจโดยรอบพื้นที่โดยประสานการทำงานกับฝ่ายรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ของของสุวรรณภูมิเรา
ตำรวจโทวัฒนายี่จีนนะครับท่านผู้บัญชาการภาคหนึ่งบอกว่าคือพื้นที่ที่รับผิดชอบคือสภ.สุวรรณภูมิได้เดินทางมาด้วยตนเองเลยท่านผู้บัญชาการบอกเพื่อจะมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นและจะต้องหาวิธีการสกัดโดรนตำรวจจะตั้งจุดสกัดสามรอบนะครับเออเขาเรียกอะไรสามวงมีทางเข้าทางออกแล้วก็ดูมาตรการคือเพื่อป้องกันผู้ที่คิดจะประสงค์ร้ายต่อสนามบิน
ตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับพื้นที่ที่รับผิดชอบคือสภ.สุวรรณภูมิ นะครับหลังจากที่เราได้ทราบเหตุนะครับผมเดินทางมาด้วยตนเองนะครับพบท่านผอ.กันท่า นะก็ได้ทราบปัญหาแล้วก็ได้ทราบเหตุการณ์และวันนี้เลยมีประชุมร่วมกัน นะครับระหว่างตัวแทนของทอ ทบและตำรวจรวมทั้งการท่า นะครับในส่วนของ ยุทธการต่างๆหัวหน้ายุทธการคือทอ นะครับในส่วนของตำรวจเราคือขึ้นไปใต้ยุทธการกับทางทอนะครับมีการประสานการปฏิบัติเรื่องแผนเผชิญเหตุต่างๆนะครับอย่างที่ท่าน
คือแน่นอนมันต้องหาถ้ามันปล่อยอยู่ในพื้นที่ใกล้ๆสนามบินตำรวจจะต้องไปดูส่วนเรื่องสกัดกั้นอะไรต่างๆเนี่ยกองทัพอากาศใช่ไหมฮะก็ต้องดูถ้าสนามบินก็สุวรรณภูมิผบตรว่ายังไงบ้างเมคือตอนนี้ยังแกะรอยอยู่เลยเนี่ยนะพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าเออตำรวจได้ตั้งจุดตรวจและใช้เครื่องมือตรวจหาโดรนแต่ไม่พบโดรน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ได้เพียงข้อมูลการบินซึ่งจะต้องนำมาสืบสวนและวิเคราะห์โดยมีฝ่ายสืบสวนของทีมภาคหนึ่งนะฮะและตำรวจนครบาลร่วมสนับสนุนภารกิจนี้เห็นบอกว่าคือจากการตรวจพิสูจน์ทราบพบว่าบางส่วนเป็นแสงจากหมู่ดวงดาวบนท้องฟ้า
และอากาศยานการบินที่ขึ้นลงที่สุวรรณภูมิค่ะ
เออ
สุดเออ
หรือมันไม่ใช่โดรนหรือมันเครื่องบิน
อืม
เออแต่แสงดาวไม่น่าจะใช่เนี่ยนะฮะ
แต่มันกระพริบด้วยนะกระพริบเป็นไฟกระพริบเป็นไฟ
เออ
เนี่ยค่ะส่วนคือมันมีการพบสองรอบรอบแรกก็คือวันที่ยี่สิบธันวาคมค่ะส่วนโดรนที่พบยี่สิบเอ็ดธันวาคมอันนี้อยู่นอกรัศมีวงแดงซึ่งเป็นความรับผิดชอบของกองทัพบกกองทัพบกจะไปตรวจสอบว่าจุดไหนอย่างไรอีกทีหนึ่งนะคะซึ่งโดรนการใช้โดรนจากแรงงานกัมพูชาที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเรื่องนี้ค่ะก็จะต้องไปดูแต่ว่ายังไม่พบจากข้อมูลการข่าวว่าเป็นแรงงานกัมพูชาที่ก่อเหตุเรื่องนี้แต่อย่างใดค่ะมีเสียงผบตรค่ะ
ถ้าเกิดมีการสั่งการให้ ปฏิบัติการในเรื่องการตรวจสอบ การตั้งจุดตรวจการใช้เครื่องมือที่เรามีอยู่ในขีดความสามารถในการปฏิบัติการนะครับ หลังจากที่รับแจ้งเนี่ยเราดำเนินการตามขั้นตอนซึ่งซึ่งนำเรียนว่าการปฏิบัติของสำนักงานชาติครับเกี่ยวกับเรื่องอากาศยานไร้คนขับเนี่ย เราได้ปฏิบัติร่วมกับกองทัพอากาศ โดยเป็นมติสมช.เมื่อเกิดเหตุปะทะในครั้งที่แล้วครั้งแรกครับว่า สำนักงานชาติเนี่ยจะต้องปฏิบัติร่วม ภายใต้มติแล้วก็วิธีแนวทางที่สปกทอ ในเรื่องศูนย์ต่อต้านอากาศยานของกองทัพอากาศเนี่ยได้กำหนดซึ่งจะมีการบูรณาการ ทั้งฝ่ายมั่นคงอยู่ที่กองทัพอากาศ เราได้ดำเนินการอย่างนั้นมาโดยตลอดดังนั้นแผนปฏิบัติในเรื่องวันที่ที่เราได้รับแจ้งก็จะเกิดจากเรื่องที่เราปฏิบัติร่วมกับทอ แบ่งเป็นพื้นที่ชั้นในที่เรียกว่าพื้นที่ไข่แดงซึ่งภายในนั้นเนี่ยจะเป็นการปฏิบัติของกองทัพอากาศกับ เอ โอ ที นะครับถัดออกมาโดยรอบโดยรอบเนี่ยรั้วเนี่ยก็คือตำรวจในรัศมีสามกิโล ซึ่งเราได้ดำเนินการตั้งจุดตรวจแล้วก็ตั้งเครื่องมือที่เราสามารถตรวจ
ทั้งหมดนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะครับคือไม่แน่ใจคืนนี้จะโผล่ขึ้นมาอีกหรือเปล่าเนี่ยนะฮะแสดงว่าของกองทัพไม่ใช่แล้วแหละ
อืม
เพราะไม่นั้นเนี่ยกองทัพคงไม่มานั่งแกะรอยว่าโดรนมันมายังไงเนี่ยนะฮะแล้วห้ามบินโดรนนะฮะตอนนี้ใครฝ่าฝืนติดคุก
ค่ะ
ล่าสุดไปดูเชิญวิญญาณหน่อยที่เนินสามห้าศูนย์คุณผู้ชมครับหลังจากที่จ่าเริงใช่ไหมครับเมย์แล้วก็พลทหารพานุพัฒน์สองท่านที่ได้เสียชีวิตวันนี้น่าจะเป็นภาพที่เห็นเนินสามห้าศูนย์แบบชัดๆโดยทางด้าน
ค่ะใช่ค่ะ พานุพัฒน์
เหล่าทหารครับได้มีการเชิญวิญญาณของจ่าสิบเอกสำเริงคังประโคนและพลทหารพานุพัฒน์เสาสาสองทหารวีรบุรุษที่ท่านได้เสียชีวิตจากสมรภูมิสู้รบที่เนินสามห้าศูนย์นะครับก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยเป็นบรรยากาศที่เข้าใจว่าเหล่าบรรดาเพื่อนๆที่ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาเนี่ยนะครับร่วมในพิธีเชิญวิญญาณแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย วันนี้ คุณผู้ชมครับ เห็นบอกว่า เออจริงๆจะมีคลิปจ่าเริงด้วยตอนที่กอดแม่เดี๋ยวลองเปิดคู่กันสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าวันนี้หลายคนเห็นคลิปนี้แล้วก็น้ำตาไหลเพราะต้องยอมรับว่าจ่าเริงเองเนี่ยรักแม่มากแล้วก็ที่สำคัญคือจ่าเริงเองเนี่ยเคยผ่านสมรภูมิรบและในวันที่เนินสามห้าศูนย์เนี่ยคือยิงเปิดทางเพื่อช่วยเพื่อนและสุดท้ายท่านก็มาเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ขอภาพคลิปจ่าเริงหน่อยครับ โดยมีการโพสต์ภาพคลิปของจ่าเริงใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะจ่าเริงโพสต์ใน
นี่
Facebook ของตัวเองค่ะซึ่งชาวเน็ตก็ไปเจอว่ามีคลิปหนึ่งที่จ่าเริงโพสต์ไว้ก่อนหน้านี้
นี่ กอดแม่
กอดแม่
และถ้าจำกันได้แม่จ่าเริงนี่แปดสิบกว่าท่านเข้มแข็งมากนะเมย์เห็นบอกว่า
ค่ะ
คือเข้าใจว่าน่าจะเป็นคนปฏิบัติธรรมด้วยอย่างที่จ่าเริงเข้าไปกอดนี่แหละ
อืม
คือบอกว่าถึงแม้จะเสียลูกแต่ก็อย่างน้อยๆให้กำลังใจทหารที่เหลือเพื่อให้รบเอาพื้นที่เรากลับคืนมาขอฟังเสียงในคลิปของจ่าเริงหน่อยครับ
คิดถึง ตาจะไหล ลงมากี่วันแล้วครับ
แม่ใช่ไหมมัดที่ชายแขนเขาไว้ตลอดแต่ท่านเสียชีวิตแล้วนะครับอีกคนหนึ่งก็คือพลทหารพานุ
อืม ค่ะ
วันนี้จะมากล่อม
พัฒน์ครับ วันนี้ทาง
แม่นอนบ้างเนาะคุณแม่บอกว่าง่วงนอนก็เลยผูกเปลให้นอน เอ แม่ลกกาเหล่าเอ้ย
สมัยยังมีชีวิต
ไป
ล้อเล่น
แม่
อ่ะไปที่พลทหารพานุพัฒน์ครับหรือพลทหารวุ้นซึ่งท่านก็เสียชีวิตจากเนินสามห้าศูนย์เหมือนกันทีมข่าวเราลงไปที่บ้านตำเมงเนี่ยนะครับอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษวันนี้ป้าของพลทหารวุ้นก็คือป้าอุไรทัตเกอร์บอกว่าก็ยังคิดถึงครับวันนี้เห็นบอกว่า มีการจุดธูปจุดเทียนใช่ไหมบอกกล่าวกับหลานเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเพื่อแสดงออกถึงความรักแล้วก็บอกว่าตอนนี้ยังเก็บเสื้อผ้าและรองเท้าคู่โปรดของพลทหารวุ้นเอาไว้ซึ่งหลานชายบอกว่าเป็นรองเท้าที่ใส่สบายเหมาะกับการรบ
ใช่ค่ะ
ยอมรับเนี่ยนะครับว่าตัวเองสนิทกับหลานมากแล้วก็ทุกครั้งเวลาหลานกลับมาเขาก็จะกลับมาคุยกับคุณป้าทราบข่าวการเสียชีวิตวันที่สิบหกแล้วเมื่อวันที่ยี่สิบก็ฝันเห็นว่าหลานมาปรากฏตัวตรงบริเวณหน้าห้องน้ำแล้วบอกว่าถูกยิงที่หน้าอกแล้วก็ล้มลงหมดสตินี่ครับ มีเสียงคุณป้าใช่ไหมของน้องพานุพัฒน์
อืม
ตรงหมวกแต่ไม่เจ็บหรอกหนูเป็นคนที่ไม่เจ็บเพราะว่าหนูจะสู้เพื่อชาติอย่างเดียวเลย นางว่านะก็เลยว่าดีแล้วลูกแต่ก็ยายท่านนี้ก็ไม่อยากให้ทำคือ เขาจะเจ็บอะไรประมาณนี้ก็เลย แกก็บอกอะไรไม่ฟัง ทำอย่างเดียวคนว่าตั้งแต่เกิดมา พ่อแม่ก็ไม่มีบ้านให้อยู่ค่ะ
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันเมื่อตอนเย็นที่เพิ่งผ่านมานะครับสวดพระอภิธรรมของจ่าสำเริงนะครับเมท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานพิธีสวดพระอภิธรรมจ่าสำเริงหลังจากที่เมื่อวานนี้นำศพของจ่าสำเริงกลับมาที่บ้าน
ค่ะ
นี่ครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นบรรยากาศการสวดพระอภิธรรมเนี่ยนะครับในการนี้ในหลวงครับยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้ารับศพจ่าสำเริงไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์นะครับและจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันพุธที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม นี่ครับอีกหนึ่งวีรบุรุษที่สูญเสียจากเหตุการณ์เนินสามห้าศูนย์กลับมาตรงนี้ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับวันนี้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพอีกหนึ่งทหารพลทหารวสันต์ขานหัวโทนนะครับเป็นทหารผู้กล้าซึ่งท่านได้จากไปและวันนี้ในหลวงครับพระราชทานเพลิงศพพลทหารวสันต์ขานหัวโทนโดยวันนี้ที่จังหวัดอุดรธานีพิธีพระราชทานเพลิงศพครับผู้ชมครับจัดขึ้นตอนเวลา สิบสี่นาฬิกาโดยมีที่ปรึกษาพิเศษกองทัพบกพลเอกอัตพลลัดใหม่กุลวัฒน์เป็นประธานในพิธี
วางข้างบนครับวางข้างบนวางข้างบนครับวาง
โดยพลทหารวสันต์ขานหัวโทนเป็นกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญเสียสละยึดมั่นในเกียรติศักดิ์ของทหารจนกระทั่งเสียชีวิตการพระราชทานเพลิงศพครั้งนี้นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้แก่ครอบครัวของผู้วายชนและเป็นขวัญกำลังใจแก่กำลังพลกองทัพไทยทุกนาย ในพิธีดังกล่าวมีการประกอบพิธีอย่างสมเกียรติโดยกำลังพลได้เชิญธงชาติคลุมโลงศพแล้วก็พับ อย่างสง่างามบรรจุในกล่องก่อนจะมอบให้แก่ผู้วายชนบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าอาลัย
เหล่าเพื่อนทหารข้าราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่า ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
ทางด้านของน้องเองนั้นคุณผู้ชมครับน้องได้เข้าไปปฏิบัติในสนามรบก็คือซัมแต่ใช่ไหม
ชาติบ้านเมือง ประสบหน้าที่
ค่ะ
กันทรารักษ์ศรีสะเกษเนี่ยนะครับแล้วก็น้องได้มีการยิงประทะ
ด้วยเสียสละ ด้วยหวังว่าดินแดนแห่งนี้จะมีแต่ความสงบสุข
กับทางด้านของข้าศึกสะเก็ดระเบิดโดนเข้าที่บริเวณศีรษะนะครับ
มีแต่ จารึกเกียรติประวัติอันเกรียงไกรไว้ในโลกใบนี้ว่า
จนกระทั่งน้องบาดเจ็บสาหัสและน้องก็เสียชีวิต
ชีพสูง
นี่ครับนี่เป็นอีกหนึ่งทหารคุณผู้ชมครับ อ่ะกลับมาตรงนี้แน่นอนสถานการณ์ยังไม่จบเพียงเท่านี้ ล่าสุด เฟซบุ๊ก หน่วยข่าวกรองทหารนี่หลุมขวากหรือเปล่าเนี่ย
อืมใช่ค่ะหลุมขวาก
เขมรมันวางหลุมขวากแล้วนะฮะอ่าไหนดูภาพหลุมขวากสักนิดหนึ่งเมย์เป็นยังไงเอ่ย
ก็ลักษณะนะคะก็คือเป็นลักษณะของมีแท่งแหลมๆขึ้นมาแล้วก็ทาง เฟซบุ๊ก หน่วยข่าวกรองทหารสปก.ค่ะโพสต์ภาพและเขียนข้อความบอกว่าพวกเขมรวางกับดักทำแบบนี้ไม่ต่างอะไรกับโจรค่ะ
คือคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมหลุมขวากเนี่ยเราเคยวิเคราะห์ไปแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเหยียบมันอาจจะเกิดการติดเชื้อถูกไหมครับเมย์
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมันจะมีภาพที่ชัดๆเนี่ยฮะ
เนี่ย แล้วก็วางกันโอ้โหเรียกว่าเป็นกับดักที่อยู่รอบพื้นที่บริเวณเลยค่ะอันนี้หลุมใหญ่แล้วก็หลุมเล็กๆวางอันสองอันเรียงรายกันไปก็มีเหมือนกันนะคะนี่อีกอันนี้หลุมใหญ่ค่ะก็จะเห็นหลุมขวากเยอะแยะเลย ในไม้ที่เสียบขึ้นมามีอันแรกที่เปิดขึ้นมาที่วางกระจัดกระจายกันด้วยค่ะ
นี่ อ่ะคุณผู้ชมครับและสั้นๆอันนี้ปิด เอ่อ เราก็คงใช้ผู้ที่อ้างว่ามีไสยเวท อ่ะเท่าที่ทำได้แล้วกันเนาะไม่รู้จะมีผลอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะ
ค่ะ
อ่ะดูแบบไม่เครียดแล้วกันพิธีสาปแช่งอ่ะให้ดูนิดนึงก่อนจะจบ
ค่ะ
ที่ไหนเนี่ยไปจัดกันที่ไหนแล้วเนี่ย
เห็นว่าที่วัดมะเดื่อถ้ำเขาลอยจังหวัดระยองค่ะอาจารย์ต้นตรีศูนย์อาจารย์แมนอาจารย์เอพัทยาซึ่งเป็นอาจารย์ด้านไสยศาสตร์มูเตลูนะคะมีชื่อเสียงในการทำพิธีต่างๆรู้จักผ่านสื่อโซเชียล
อืม อ่า อ่า กำเทียนแน่นเลยนะแมนนะกำเทียนแม่นแน่นเลยนี่ แมนกำเทียน
เปิดสิบหกชั้น
เออ
อา
ฟ้าสิ่บห้าชั้นดิน
สาปแช่งเขมรค่ะ
สิบสี่เมืองบาดาล
อ่า ชิงส่งแมนไปก็ได้นะ
ยี่สิบเอ็ดพระแม่ธรณี
เออนี่ นี่
เปิดมหาจักรวาล
อ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วอ่ะดูดูแบบคลายเครียด เดี๋ยวจะเครียดหนักกว่าเดิมเนี่ยนะฮะอ้าวขอบคุณครับวันนี้เวลาหมดแล้วเมย์ปิดท้ายด้วย
เราจะปิดท้ายด้วยภาพของประชาชนที่ศูนย์อพยพพักพิงที่บริเวณจังหวัดศรีสะเกษนะคะก็มาอพยพมาอยู่ตรงนี้กันตอนกลางคืนตอนนี้อีสานหนาวค่ะ
โทษทีนะพี่ลืมเรื่องอาเซียนโทษทีโทษทีเมย์พี่ลืมเรื่องสำคัญคือจะจบแล้วเกินเวลาเข้ามานิดนึงล่าสุดท่านศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วลืมเขาบอกว่าจริงวันนี้มันควรสงบแต่ปรากฏเขมรมันก็ไม่ยอมเราก็ไม่ยอมฮะอย่างที่บอกเราก็ยิงกันไปต่อให้ประชุมเราก็ต้องยิงถ้ามันลุกรานเราปรากฏท่านศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีต่างประเทศแถลงนะฮะผลการประชุมรัฐมนตรีอาเซียนสมัยพิเศษครับเมย์
โอเค อืม อืม ใช่ค่ะก็คือในการประชุมครั้งนี้นะคะก็ประเด็นสำคัญเอางี้ค่ะเราจะไม่หยุดยิงอย่างเป็นทางการยังไม่มีข้อตกลงหยุดยิงอย่างเป็นทางการนะคะแต่จะมีความเห็นชอบร่วมกันว่าต้องคุยสองฝ่ายคือทวิภาคีเท่านั้นเพราะว่าวันนี้ในที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติเราก็ยืนยันบอกว่าเราจะหยุดยิงต่อเมื่อมีการคุยทวิภาคีไทยกัมพูชาเท่านั้นจะไม่เกี่ยวกับประเทศอื่นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปคุยกันอีกทีค่ะก็คือพุธนี้
อ่า
ยี่สิบสี่ ธันวาคมในระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหรือว่า จี บี ซี ค่ะ
มีเสียงท่านใช่ไหม
มีเสียงท่านค่ะ
ในส่วนผมเองเนี่ยก็ได้พูดถึงว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีความปรารถนาดี ต่อกัมพูชามาโดยตลอดตั้งแต่เขามีปัญหาสงครามกลางเมืองเราก็สนับสนุนการแก้ไข เพื่อนำสันติภาพกลับมาครับ เมื่อสันติ มีช่วงที่เขามีปัญหาเราก็เปิดชายแดนรับผู้อพยพนะครับให้เขาได้มีพักที่พักพิงในประเทศไทย แล้วเมื่อเขามีสันติภาพแล้วเนี่ย เราก็สนับสนุนให้เขาได้ฟื้นฟูเศรษฐกิจของเขานี่เราทำมาเพราะฉะนั้นเรามีความปรารถนาที่ดีต่อเพื่อนบ้านอยากจะอยู่ร่วมกันโดยสันติกับประเทศเพื่อนบ้าน ก็พูดถึง ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ระหว่างประเทศทั้งสองนะตั้งแต่รัฐบาลที่แล้ว ก็เราก็พยายามที่จะแก้ไขโดย กรอบทวิภาคีในระดับทวิภาคี
นี่ฮะแต่เขมรเองก็เป็นฝ่ายที่จะละเมิดข้อตกลงเนี่ยนะครับจึงเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นมา
ค่ะ
อ่ะเพราะนั้นเราจะคุยกันเองถูกไหมฮะอ่า
ใช่ค่ะ